สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน ทุกคนก็รู้นะคะว่าวันนี้เป็นวันอะไร อ่าทุกคนก็รู้นะคะ วันนี้คือวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ก็คือแบบเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปลอยกระทงทิพย์ ภาพในหัวก็คือจะเป็นแบบ ในชีวิตจริงไปดูค่ะ
Low waist, fat ass bitch, tap in. Tap, tap, tap in. Diamonds dancing on your neck, nigga, tap in. Tap, tap, tap in. Fucking nigga, get rich, bitch, tap in. Tap, tap, tap in. M L B, I C gang, nigga, tap in. Tap, tap, tap in. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight figure.
ทุกคนก็ได้เห็นการลอยกระทงของเราไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ